สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาถักดอกดาวเรืองกันนะคะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นฟูๆกระจายกระจายแล้วก็จะมีก้านตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นฐานดอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดอก ไหมที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหมพรมต้นแบบใช้ไหมพรมขนาดสีพาย จะเป็นสีเหลืองไหนก็ได้นะคะ ตามชอบจะเป็นเหลืองอ่อนเหลืองเข้มก็ได้ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวนี้ก็ตามชอบจะเป็น เขียวอ่อนหรือเขียวเข้มก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีวัสดุเพิ่มเติมก็มีกรรไกรเนาะ หลังจากที่มีไหมพรมแล้วก็จะมีกรรไกรก็จะมีเข็มนะคะ เข็มก็หัวเข็มขนาด 3/0 หรือหัวเข็มขนาด 2.2 2 มิลขึ้นไปก็ได้นะคะ 2 มิลหรือ 2.5 มิลก็ได้ แล้วก็จะมีเข็ม อุปกรณ์ก็จะมีไหมพรม มีกรรไกร มีเข็มโครเชต์แล้วก็เข็มที่ใช้กับงานประดิษฐ์นะคะ เข็มที่ใช้กับงานประดิษฐ์เนี่ยไอ้ตรงตูดเข็มเนี่ยมันจะกว้าง เดี๋ยวลองมาดูวิธีการถักกันนะคะ เราจะเริ่มจากถักตรงนี้ก่อน เขียวไหนก็ได้นะคะ ตามชอบเนาะ เราจะถักโซ่ อันดับแรกเลย เราจะถักโซ่ขึ้นไป2 1 2นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำx หรือคอทอก็คือว่าเราจะมาตรงนี้เลย พันขึ้นมา ให้ได้2แบบนี้แล้วก็พันออกไปนะคะ เราเรียกคอทอหรือ x อันนี้เราจะทำลงไป5ครั้ง อันนี้เมื่อกี้1แล้วนะ2 3 4 5เมื่อเราทำลงไป5ครั้งแล้วเราก็จะมานะคะ หลักแรก แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็ดึง C ผ่าน ลักษณะของงานแถวแรกก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3 พอ1คอนะคะ หรือพัน1ครั้ง หรือ F ที่เราเรียกกัน ลงมาช่องเดิม หลังจากนั้นเราก็ลงช่องถัดไป แล้วก็ลงซ้ำ ลงช่องถัดไปพอหนึ่งคอนะลงช่องถัดไป แล้วก็ลงซ้ำ ถามว่าช่องถัดไปมันอยู่ไหนเนี่ยนะคะ พอหนึ่งคอก่อน ลงตรงนี้ ดึงมาสองเส้นเลย หลักที่หนึ่ง ลงซ้ำไปอีกหนึ่งหลัก หลักที่สอง เราจะลง ซ้ำก็คือว่าช่องหนึ่งเนี่ยเราจะลงสองครั้งนะคะ ทุกหลัก หรือทุกช่อง ทำพอหนึ่งคอลงไป สองครั้ง หลังจากที่เราลงครบแล้วนะคะเราก็จะมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือโซ่สามนะคะให้เราลงไปช่องที่สาม ดึง C ผ่าน ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แถวที่สอง คราวนี้แถวที่สามนะคะโซ่สอง พันหนึ่งครั้ง ลงช่องถัดมา พันขึ้นมามันจะได้สาม แล้วเราก็ดึงออกไปหมดเลย พันหนึ่งครั้งลงช่องถัดมา พันขึ้นมาให้ได้สาม พันอีกหนึ่งครั้งดึงออกหมดเลย สำหรับแถวที่สามเราจะทำแบบนี้ เราจะลงทุกช่องนะคะเราจะทำแบบนี้ทุกช่อง ถักตามมานะคะ เราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้ว เราก็จะมาอันนี้นะคะตรงโซ่2มาลงช่องที่2ดึง C ผ่าน เราก็จะได้ แบบนี้นะคะ อันนี้แถวที่3เราก็จะได้แบบนี้ คราวนี้เราจะมาทำตัวดอกมัน เราก็จะเปลี่ยนสี เราก็จะเอาสีเหลืองขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราได้สีเหลืองแล้วเราก็โซ่3พอ1คอลงไปในช่อง เราจะทำพอ1คอลงไปในช่อง3ครั้ง ถ้าเรานับโซ่3ด้วยก็จะเป็น4หลังจากนั้นนะคะเมื่อครบ3ย้ายมาช่องถัดมา1 2 3อันนี้เราต้องทำ4นะ อธิบายซ้ำนิดนึงว่า อันนี้เราโซ่3เป็น1หลักแล้วก็พอ1คออีก3ก็จะเป็น4นะคะหลังจากนั้นเราก็จะลงพอ1คอทุกช่อง ช่องละ4หลัก1 2 3 4เมื่อครบ4แล้วก็ย้ายมาช่องถัดมา เราก็ลงไปอีก4หลัก สำหรับแถวนี้เราจะทำแบบนี้ หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวด้วยวิธีการนับขึ้นไป3ช่องเหมือนเดิมแทงลงไปช่องที่3แล้วก็ดึง4ผ่าน ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้ นะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8หลังจากนั้นเรานับถอยมา1ครั้งมาลงตรงนี้ ลงช่องที่3 1 2 3ลงช่องที่3ทำ x หรือคอทอ ตามด้วยโซ่2ผ่าน1ครั้งลงช่องเดิม ทำพอหนึ่งคอ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นโซ่3ค่ะ1 2 3ลงมาช่องที่2ทำ x หรือคอทอ ตามด้วยโซ่2ตามด้วยพอหนึ่งคอหลักถัดมา หลังจากนั้นโซ่3ค่ะ มาลงหลักที่2นี้ ทำ x หรือคอทอ ตามด้วยโซ่2พอหนึ่งคอลง ช่องเดิม ตามด้วยโซ่3มาลงนี้ ทำคอทอลงนี้ ตามด้วยโซ่2พอหนึ่งคอ อาจจะสังเกตนะคะว่าเราจะลงหลักละ2เมื่อครบ2แล้วเราก็ลงหลักถัดมา ตามด้วยโซ่3มาลงช่องที่2ตามด้วยโซ่2พอหนึ่งคอ ลงช่องเดิม ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะลงช่องละ2เห็นไหม เราจะลงช่องละ2หลัก เราจะถักแบบนี้วนมาทั้งดอกเลยนะคะ เราถักแบบนี้ลงมาลงช่องละ2ครั้งนะคะ วนมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ หลังจากที่เราลงครบทุกช่องแล้วนะคะเราก็จะมาจบแถวด้วย อันนี้เราพอหนึ่งคอลงในช่องแล้วเนาะแล้วเราก็จะโซ่3นะคะ1 2 3แล้วเราก็มาทำ x หรือคอทอ หลังจากนั้นโซ่2มาดูนี้ นะคะ อันนี้เราก็จะนับไป โซ่3ช่อง1 2 3นะคะลงช่องที่3แล้วเราก็ดึง C ผ่านไปเลย เราตัดจดซ่อนได้นะคะ ตัดจบแล้วก็ซ่อนด้ายให้เรียบร้อย หลังจากที่เราถักตัวที่เป็นกลีบดอกตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดจบเลย ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เราก็จะมาเย็บให้มันเป็นดอกที่สมบูรณ์ เราจะมาเย็บตรงนี้นะคะ ตรงช่วงนี้นะ เข็มร้อยด้ายมา เย็บธรรมดาแบบนี้เลย อันนี้เรากะเอานะคะ ให้มันทีๆหน่อยแล้วกัน ประมาณ3หลัก ประมาณ3หลักหรือ จะประมาณ4หลักซึ่งช่องหนึ่งของอันนี้ก็ได้ เราจะเย็บมาให้รอบนี้เลยนะคะ ลืมบอก อย่าลืมเหลือปลายตัวนี้ไว้หน่อยนะคะ หลังจากที่เราเย็บจนมาจะชนกันแล้ว นะคะ ให้เราสอดเข็ม เอาด้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ สำหรับตัวนี้เราก็ ดึงด้ายไปอยู่ข้างบน ปลายเชือกก็จะอยู่ข้างบนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราลูด แล้วก็จัดให้มัน เรียบร้อย แบบนี้ทีนี้มาดูปลายด้ายนี้ก่อน อันนี้เราก็ผูก ผูกให้มันค่อนข้างแน่นหน่อย หลังจากนั้นเราก็ตัดไปได้นี้ ซ่อนได้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ซ่อนได้นะคะ แล้วเราก็มาจัดตัวกลีบดอกมันหน่อย เราก็จะได้ดอกดาวเรือง ไว้ทำ ชิ้นงานอื่นๆนะคะ ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม อันนี้ก็จะมี ตรงที่มันเป็น จุกดอกมันสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวดอกมัน ก็เรียบร้อยสำหรับวิธีการทำดอกดาวเรืองแบบง่ายๆ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ